เอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมสำหรับร่วงเวลานี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะร่วมนะครับผมในการกระทำเล็กๆนะที่ไม่มีใครทำมาก่อนจากสิ่งดีๆนะครับตลอดไปนะครับเราจะทำมันให้ได้แล้วเราจะร่วมมือช่วยกันเราจะเป็นพลังมหาศาลที่อีกไม่นานนั้นเพื่อโลกของเรานะครับผมแน่นอนที่สุดว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อาจจะดูไกลตัวจากทุกท่านนะครับผมแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คริปโตแมนนะครับผมได้มีส่วนร่วมในโปรเจกต์นี้นะซึ่งผมได้ขออนุญาตคริปโตแมนนะครับผมมาลงในช่องของเราแล้วนะครับผมในการ donate นะครับผมไปเดินด้วยกันนะครับผมเดิน <laughs> ลิ้นพันกันนะครับไปเดินไปด้วย Sweatcoin นะครับผมเขาเพิ่มให้เท่าตัวจากตัวสวิตของเรานะครับผมในส่วนของ Happy Earth Day นะครับ Everyone นะในการ donate นะครับ step นะที่เกิดขึ้นนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าได้อีก แปดสิบสอง อี วี นะครับผมเงิน ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับจะแบ่งเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับให้ผู้ที่ follow จ่าฝูงและ retweet นะครับผมส่วนของคริปโตแมนนะครับก็มาช่วยกันนะครับผมในการ retweet นะการกุศลแห่งหนึ่งนะครับที่เราสามารถร่วมโหวตช่วยกันหาโครงการที่ดีที่สุดนะครับจะทำให้สำเร็จได้ด้วยเงินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งนะบวกห้าร้อยดอลลาร์เพิ่มจาก เงินที่เป็นส่วนของคริปโตแมนได้ทำนะครับผม แน่นอนที่สุดว่ามันเป็นการกระทำเล็กๆนะครับผมที่ผมคิดว่าทุกคนทำได้นะครับผมแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับผมในการเริ่มทำนะครับผมผมเชื่อว่าทุกคนนั้นมีโอกาสในการเริ่มทำในสิ่งเล็กๆที่น่าสนใจนะครับผม ก็นะครับผมในโครงการนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีการในการทำไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมเพียงแค่คุณกดเข้าไปใน Sweatcoin นะครับผมกดสิลูกกดสิกดสิ กดสิครับ ไอ้ อ่ามันจะมีตัว เอช ที เอ็ม ขึ้นมานะครับแป๊บนึงนะฮะขออนุญาต ผมต้อง Open Link ก่อน มันจะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับผม อ่าจะเป็น เอ็กซ์ เอฟ Evit นะครับผมกดเข้าไปนะครับปกติทั่วไปเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวให้เลือกนะครับอันนี้ผมกดให้ดูก่อนนะแล้วก็เลือกนะครับผมอ่า get on อ่า Google Play หรือ iOS นะครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่คุณสามารถที่จะลงมือทำได้นะครับผมและเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ดูมีปัญหาขนาดนั้นนะและเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นริเริ่มอะไรบางอย่างนะสำหรับตัวคุณนะครับผมก็เป็นอันนึงที่ผมรู้สึกว่า สิ่งหนึ่งที่คุณอยากจะเริ่มต้นนะครับผมเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากจนเกินไปแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะผมในสิ่งที่คุณอยากจะลองทำอะไรเล็กๆนะครับผมในโปรเจกต์หนึ่งนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะในการกดรีทวีตนะครับกดหัวใจนะครับผมอย่าลืมนะครับผมทุกอย่างในมือคุณนั้นสามารถเริ่มต้นได้นะครับผมเพียงแค่คุณลงมือทำนะครับผมแน่นอนหลังจากที่คุณโหลดแอปพลิเคชันลงไปในตัว Google Chrome อ่ะไม่ใช่ขอไปในตัวแอปพลิเคชันของคุณนะครับผมผ่านทาง Android หรือ iOS นะครับผมคุณก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนในนั้นนะครับผมซึ่งส่วนนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับผมเป็นตัวอย่างแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะทำได้เพราะว่าเป็นการลงโปรแกรมธรรมดาทั่วไปเข้าถึงโปรแกรมธรรมดาทั่วไปนะครับผมย้ำเตือนอีกครั้งนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าถึงแม้คุณจะลงโปรแกรมไปแล้วก็ตามนะครับผมก็อย่าประมาทในการใช้ชีวิตนะครับผมเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นการทำเพื่ออ่าเป็น donate เพื่อโลกนะครับผมแต่โอกาสในการได้รับก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับทุกคนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ อ๋อเอเด อะเด